มาแล้วพี่น้องคะสำหรับมนุษย์ป้าผู้บ่เข้าใจอีหยังเลยค่ะยายสิทธิ์เข้าไปเห็นนะคะทางด้านเพจของคุณบิ๊กกรวิทย์นี่แหละพี่น้องเพิ่นออกมาเว้าแล้วยายสิทธิ์ก็มีความรู้สึกเดียวกันกับเพิ่นนี่แหละพี่น้องคะว่า คิดได้อย่างไร คิดยังไงกับศิลปินนะคะพี่น้องคะเพราะว่า ต้องเท้าเรื่องนิดนึงพี่น้องคะว่าก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะมีไลฟ์ของครูนางอัวที่พ่อจ๋ากับน้องเนทพรอำนาจนะคะที่เพิ่นได้ออกมาสิมีโมเมนต์ต่างๆมีโมเมนต์ร้องเพลงคู่มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับ FC ได้เห็นถึงความน่ารักของพ่อจ๋ากับน้องเนทพรอำนาจนะคะแต่ มันก็มีคนที่ไม่เข้าใจแต่ก็มีคนที่บ่เข้าใจว่านั่นคือการแสดงนั่นคือ งานที่เพิ่นต้องเฮ็ดต้องทำแหมพี่น้องไม่เข้าใจอ้าวทำไมวันนี้พ่อจ๋าถึง บ่มาร้องเพลงคู่กับลูกจ๋าทำไมวันนี้พ่อจ๋าหลงแต่สาวพ่อจ๋าบ่ฮักลูกพ่อจ๋า ต่างๆนานาพี่น้องคะเป็นไปดังที่ใจเจ้าของอยากให้เป็นพี่น้องเข้าใจแน่จักหน่อยการที่ว่าเป็นศิลปินเพิ่นบ่มีหน้าที่เดียวเด้พี่น้องคะที่ต้องมาทำให้ถูกใจคุณทำทุกอย่างที่คุณชอบมันเป็นไปไม่ได้ หลายๆไลฟ์หลายๆ EP ที่เพิ่นทำงานเพิ่นต้องแสดงนะคะพี่น้องคะว่า เฮ็ดจังใดแฟนคลับ FC คนที่เพิ่นชื่นชอบศิลปินทั้งสองคนเนี่ยอย่างชื่นชอบบอสนกกับน้องเนทเนี่ยเฮ็ดจังใดเพิ่นยังสิมีความสุขทางพ่อจ๋ากับน้องเนทเพิ่นก็ได้แสดงโมเมนต์น่ารักน่ารักเป็น โมเมนต์อ้ายน้องที่น่ารักขนาดยายสิทธิ์เห็นยายสิทธิ์ยังประทับใจในตรงนั้นพี่น้องคะว่า เป็นครูอ้ายน้องที่ดูแล support กันอย่างดีเป็นอีหยังที่เบิ่งแล้วมีความสุขสำหรับไลฟ์ที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะแล้วจะเอาอะไรอีกกับพ่อจ๋า สำหรับมนุษย์ป้าท่านนี้นะคะจนเพจของคุณบิ๊กกรวิทย์เพิ่นได้เอามาโพสต์แบบนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่า ฝากถึงแม่ๆหรือมนุษย์ป้าทั้งหลายนะครับ ที่บอกว่าเป็น FC แต่ชอบสร้างพลังลบให้กับศิลปินเช่นพ่อไม่รักลูกพ่อหลงสาวพ่อทำไมไม่อยู่กับลูก ทำไมไลฟ์นี้ไม่มีเพลงคู่ ฟังเด้อแบบนี้เขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจให้กับศิลปินที่ตนเองรักมากศิลปินเขาก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวนะครับเขาต่างคนอาจจะมีธุระส่วนตัวก็ได้ส่วนไลฟ์นี้ทำไมไม่มีเพลงคู่พ่อลูก ไม่ร้องก็จะเป็นจะตุยเนาะจะมาอินมาฟินอะไรล่ะครับ พ่อลูกนะครับไม่ใช่พระเอกนางเอกวันนี้ไม่ได้ฟังวันหน้าก็ได้ฟัง จะมาทำเหมือนคนเสพยาไม่ได้นะครับ แล้วพากันไปคิดว่าวันหนึ่งลูกจ๋าโตขึ้นมาเป็นสาวอีกขั้นหนึ่งเป็นนางเอกเขาต้องร้องเพลงคู่กับพระเอกอื่นๆร่วมงานกับคนอื่นๆบ้างจะให้ร้องคู่แต่กับพ่อจ๋าได้ยังไงคิดมองการไกลบ้างครับอย่ายึดติดความชอบเอาแต่ใจตนเองเป็นที่ตั้งเด้อครับนะคะพี่น้องอันนี้คือทางเพจของคุณบิ๊กกรวิทย์เพิ่นได้นำมาโพสต์เกี่ยวกับประเด็นที่ยายสิทธิ์เว้านี่ล่ะพี่น้องคะได้มีคืออยากให้เป็นดังใจที่เจ้าของต้องการอยากเห็นโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าร้องเพลงคู่กันตลอดพี่น้องอันนี้ก็คือใจเจ้าของอยากได้อยากเป็นอยากให้เฮ็ดแต่ใดๆแล้วพี่น้องคะการที่เพิ่นเป็นศิลปินอย่างพ่อจ๋าบอสนกนี่เนาะพี่น้องบอกเลยว่าเพิ่นเป็นอีหยังที่คิดการไกลเพิ่นเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารเพิ่นย่อมรู้ว่าควรทำอะไรควรทำสิ่งไหนก่อนแล้วโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าเพิ่นก็เสิร์ฟให้เบิ่งตลอดพี่น้องคะไม่เห็นแค่ด้ามไล่หนึ่งหรือว่า งานหนึ่งจังซี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นก็สิได้เปลี่ยน ออกมาคู่กับผู้อื่นแน่ได้เห็นหลากหลายได้เห็นหลายมุมมองพี่น้องนี่แหละการที่ว่าเจ้าของเป็นแฟนคลับ FC ชื่นชอบเจ้าของเป็น FC ตัวยงเป็นแฟนคลับของนกพงศกรอยากเห็นพ่อจ๋ากับลูกจ๋าออกมาร้องเพลงคู่กันตลอดมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าการทำงานไม่หยุดอยู่กับที่พี่น้องคะต้องปรับเปลี่ยน อย่างตัวบอสนกเพิ่นก็ต้องหาตัวศิลปินไล่ใด EP ใดเพิ่นก็ต้องปรับเปลี่ยนบ่แม่นสิมาตั้งแต่คู่กับลูกจ๋าลูกจ๋าจังซี่มันก็บ่แม่นเด้พี่น้องมันต้องหลากหลายแล้วโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าเพิ่นก็ออกมาให้เห็นตลอดพี่น้อง เห็นนิดๆหน่อยๆมันเป็นอีหยังที่น่าคิดฮอดคิดถึงตลอดไปแล้วก็ บ่เอาผู้อื่นเข้ามาปรับเปลี่ยนเลยมันก็เป็นอีหยังที่ ใช่ไหมพี่น้องไม่ดีนะแล้วสิ่งที่ แฟนคลับ FC หลายๆคนค่ะหลังจากที่เพิ่นเอามาโพสต์แล้วนะคะก็มีแฟนคลับหลายๆคนออกมาคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะนี่คือคอมเมนต์นี่คือความแสดงความรู้สึกของแต่ละคนนะคะพี่น้องบอกว่า เรียกร้องเพลงคู่ป้านว่าวันหน้าจะบ่มีอาอายอยู่ในวงแล้ว ถึงไม่ได้ฟังวันนี้วันหน้าก็ยังมีคลิปไลฟ์เก่าๆก็ยังมีหรือว่ามันฟังไม่ได้หรอหรือยังไงว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับ คอมเมนต์นี้นะคะ ต่อมาอีกก็บอกว่าโพสต์นี้พูดแทนใจได้ดีมากเลยพี่น้องยายสิทธิ์ก็ยอมรับว่า เห็นโพสต์ของคุณบิ๊กกรวิทย์นี่แหละออกมาโพสต์ แล้วยายสิทธิ์ก็เห็นว่ามันมีคุณค่าหรือว่ามันเป็นนี่อย่างที่แบบถืกใจยายสิทธิ์นำคือกันพี่น้องค่ะบ่เข้าใจว่ามาคิดแบบนี้ได้อย่างไรสำหรับคนที่เข้ามาเม้นว่าพ่อจ๋าไม่รักลูก พ่อจ๋าหลงสาว อยากมีโมเมนต์ลูกจ๋าพ่อจ๋าไม่ใช่พี่น้องค่ะหลายๆอย่างที่เฮาอยากให้มันได้ดังใจเจ้าของมันบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะแล้วสำหรับคอมเมนต์นี้บอกว่า โพสต์นี้พูดแทนใจได้ดีมากเลย จริงค่ะ ลูกอยู่แต่กับพ่อเมื่อไหร่จะโต แต่อยู่ในสายตาของพ่อตลอดนะ จริงค่ะพี่น้องคะสำหรับพ่อจ๋าแล้วเห็นคอมเมนต์นี้ยายสิก็อยากออกมาบอกว่า เพิ่นปล่อยให้อ๊ะอายสกุณาพรได้แสดงสปิริตของเจ้าของได้แสดงความสามารถของเจ้าของออกมาพี่น้องคะเพิ่นสิเบิ่งเพิ่นสิอยู่ในสายตาเพิ่นตลอดสำหรับลูกสาวสุดที่รักของเพิ่นพี่น้องคะจริงค่ะ อีพวกมนุษย์ป้า วันๆจะดูแต่พ่อลูกร้องเพลงคู่กัน จะไม่ให้ดูคนอื่นเลยเหรอ ถ้าชอบไม่ชอบก็ไปไกลๆ เบื่อจังว่าซั่นเพิ่นว่าแม่นพี่น้องนี่แหละการที่หลายๆคน ตามที่อ่านคอมเมนต์พี่น้องสังเกตเห็นบ่หลายคนมันหลากหลายความคิด แล้วผู้บริหารอย่างบอสนกเพิ่นก็ต้อง ปรับเปลี่ยนพี่น้องคะไลฟ์นี้ต้องมีนางเอกต้องมีศิลปินรับเชิญเข้ามา ก็ต้องร้องเพลงคู่แสดงคู่กับศิลปินรับเชิญนั้นๆ ส่วนลูกจ๋าเนี่ยคือยังไงก็ได้ เพราะว่าอยู่นำกันตลอด เพิ่นเป็นพ่อเป็นลูกกันเพิ่นสิบ่ฮักลูกเพิ่นจั่งใดพี่น้อง คิดได้จั่งใดก่อนสิคอมเมนต์อีหยังออกมา คิดให้มากๆ พี่น้องคะคิดให้หลายๆบ่แม่นอยากว่าอีหยังแค่ว่าอยากได้ดังใจเจ้าของซื่อๆอยากให้ถูกใจเจ้าของซื่อๆว่าเจ้าของมักมุมนั้นโมเมนต์พ่อลูกร้องเพลงคู่กัน ก็อยากเบิ่งแต่มุมนั้นมันไม่ใช่แล้วคนที่เพิ่นเป็นหัวหน้าเพิ่นต้องเฮ็ดให้ถูกใจหลายๆคน เนี่ยอย่างคอมเมนต์นี้ก็ยังบอกว่า จะไม่ให้ดูคนอื่นเลยเหรอ จะดูแต่คู่พ่อลูกแค่นั้นเหรอเพิ่นว่า ถ้าไม่ชอบก็ไปดู ก็ไปไกลๆเบื่อจังเพิ่นว่านี่เห็นบ่พี่น้อง จริงๆแล้วถ้ารักเขาควรเคารพสิทธิ์ของเขาด้วยดีใจด้วยตอนเขามีความสุข อย่ามาแต่งเขานะคะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ